ไปกันต่อที่จังหวัดชัยภูมิค่ะในเรื่องของการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์แห่งประเทศไทยซึ่งจังหวัดชัยภูมินะคะพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะที่หนองตาดำตำบลบุ่งค้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ นายสมบัติไตรศักดิ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนางจิราพรกาญจนพิทักษ์เหรัญญิกสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวถึงความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งในปีนี้นะคะจังหวัดชัยภูมิค่ะได้รับเกียรติจากสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการเจ็ตสกีโปรทัวร์สนามที่สี่ค่ะที่หนองตาดำตำบลบุ่งคล้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็คาดว่าจะมีนักกีฬาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
นายสมบัติไตรขออภัยค่ะนายสมบัติไตรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะก็ได้บอกว่าจังหวัดชัยภูมิค่ะมีความพร้อมในการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สี่ในทุกๆด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านที่พักนะคะที่มีการหารือกับสถานที่พักที่อยู่ใกล้บริเวณสนามแข่งขันภายในตัวเมืองอำเภอเมืองค่ะซึ่งมีเพียงพอต่อการรองรับนักกีฬาทีมงานที่เข้าร่วมการแข่งขันรวมถึงผู้ที่เดินทางมาชมมาเชียร์ด้วยค่ะแล้วก็มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะด้านความสะดวกในการเดินทางจากต่างจังหวัดและทั้งอำเภอ สิบหก อำเภอภายในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยค่ะการบริหารการจัดการด้านจราจรทั้งรอบเมืองรอบสนามแข่งขันนะคะและก็ภายในสนามแข่งขันไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะรวมถึงการบริการรถรับส่งจากห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะพร้อมทั้งการจัดบริการอาหารเครื่องดื่มสินค้าโอท็อปไว้ให้กับทุกคนได้เชิญช็อปชิมเที่ยวด้วยค่ะความพร้อมในด้านการรักษาความปลอดภัยการตรวจตาทั้งสนามแข่งขันที่พักแล้วก็เตรียมพร้อมในทุกพื้นที่ในจังหวัดชัยภูมิค่ะความพร้อมด้านการรักษาพยาบาลการป้องกันการกู้ชีพใน จัดการแข่งขันนะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมในการดูแลนักกีฬาผู้ชมผู้เชียร์รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะทางโรงพยาบาลชัยภูมินะคะสาธารณสุขชัยภูมิก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ทุกมิติแล้วซึ่งความพร้อมทั้งเรื่องของการอำนวยความสะดวกแก่นักกีฬาและนักท่องเที่ยวค่ะโดยได้เตรียมแผนปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่มีประสิทธิภาพทำให้มั่นใจค่ะว่าจะสามารถสร้างความประทับใจ ให้กับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวทุกท่าน ซึ่งขณะที่ใช้เวลาร่วมกิจกรรมการแข่งขันการท่องเที่ยวพักผ่อนในจังหวัดชัยภูมิได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้ใครที่มาชมเจ็ตสกีแล้ว
ค่ะ
ก็สามารถเดินทางไปชมท่องเที่ยวดอกกระเจียวใช่ไหมคะคุณมาวิตา
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่ากิโลค่ะ
อ่ะก็ไปกันได้ค่ะ ตอนนี้เขาได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวเนี้ยอย่างเป็นทางการแล้ว